ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งของเรานะครับ อยู่ที่ตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาหรือ หนึ่ง งาน ติดถนนลาดยางนะครับ เหมาะสำหรับการทำร้านค้า อาคารพาณิชย์ชั้นเดียวลักษณะนี้นะครับ เราเริ่มต้นเดินทางกันที่ปั๊มปตทนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า อาคาเฟ่อเมซอนนะครับ กาแฟชื่อดังของไทยเราเนาะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่ของเรานะครับ ประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ อยู่นี่ครับกาแฟอเมซอนนะครับ นะแล้วบริเวณนี้จะเป็นปั๊มปตทนะครับ ขนาดใหญ่ของอำเภอวัดสิงห์ นะเป็นแหล่งศูนย์รวมนะครับของสินค้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งที่ว่า มีอาหารมีขนมนะครับ อยู่ห่างจากที่เราแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่บริเวณนี้ใกล้เคียงนะครับ มาซื้อหามาเติมน้ำมันมาใช้บริการได้นะครับ แล้วถนนด้านหน้าที่ติดกับปั๊มน้ำขวามือจะไปจังหวัดอุทัยธานี เชื่อมไปจังหวัดอุทัยธานีได้นะครับ ซ้ายมือก็ยังไปยังอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทแล้วก็ไปยังอำเภอหนองมะโมงนะฮะจะผ่านที่ของเรานะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็บริเวณตลาดนะครับ บริเวณนี้คึกคักเลยนะครับรถลาวิ่งกันขวักไขว่แล้วก็เป็นที่ตั้งของตลาดสดนะครับ ธนาคารต่างๆ กรุงไทย กสิกรไทยนะครับเป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจ ป้อมตำรวจนะฮะต่างๆ มีร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์ทนะครับ ขายเนื้อขายอาหารสดนะครับ นี่ฮะบริเวณนี้ก็จะคึกคักเป็นวงเวียนของอำเภอวัดสิงห์นะฮะเราเลี้ยวขวาไปยังอำเภอหนองมะโมง อีก หก กิโลเมตรก็จะถึงที่ของเรานะครับ แล้วบริเวณนี้ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ มีบิ๊กซีนะมีโลตัสนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีตลาดสด ขายของสดนะครับ แล้วก็ผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นศูนย์ราชการสำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นที่ของเราเนี่ยบริเวณที่ของเราเนี่ยห่างแค่ หก กิโลเมตร ก็จะถึงใจกลางเมืองของอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปดูที่กันต่อ ครับตอนนี้เราใกล้ถึงที่ของเราแล้วนะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่อำเภอหนองมะโมงนะฮะเราเดินทางมาจากตัวอำเภอวัดสิงห์เนี่ยประมาณสักหกกิโลเมตรนะครับ ใกล้ถึงที่ของเราแล้วแล้วที่ของเราติดถนนลาดยางเส้นนี้นะฮะเหมาะสำหรับการที่จะทำร้านค้านะครับที่อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับเนื้อที่หนึ่งงานถ้วนนะครับหนึ่งร้อยตารางวาถ้วนนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณหกเมตรเพราะฉะนั้น พอสร้างอาคารพาณิชย์หรือว่าร้านค้านะครับหน้ากว้างหกเมตรได้สบายเลยแล้วชุมชนดีนะครับมีโรงเรียนอยู่ตรงข้ามที่นะครับแล้วก็รถจะวิ่งไปวิ่งมา การคมนาคมเส้นนี้ถือว่าหนาแน่นเลย ที่ของเรานะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือติดกับที่ถมแล้วเนี่ยนะครับผม เนื้อที่หนึ่งงานนะครับยาวไปด้านท้ายนะครับนี่ฮะที่มีป้ายอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยครับติดกับที่ที่เขาถมแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ถึงแล้วครับที่หนึ่งร้อยตารางวาตรงข้ามกับโรงเรียนหนองจิกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ นะเดี๋ยวเราจะลงไปดูที่กันเนาะแล้วไปดูคลิปจากโดรนกันนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ ตอนนี้นะเรามาถึงที่กันแล้วนะครับที่ของเราเนี่ยครับจะเริ่มจากธงแดงนี่นะครับ แล้วไปถึงธงแดงต้นนี้ นะฮะ ที่จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับติดกับถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับซึ่งรถลาวิ่งขวักไขว่ นะครับเนื้อที่หนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวานะครับแปลงนี้เราบอกขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับตรงไปนี่นะฮะก็จะไปอำเภอหนองมะโมงนะฮะห่างจากอำเภอหนองมะโมงประมาณสักสิบกว่ากิโลย้อนไปอำเภอวัดสิงห์ก็ประมาณหกกิโลเพราะฉะนั้นที่แปลงนี้ถ้าใครจะมาทำลักษณะเป็น อาคารพาณิชย์หรือร้านค้าชั้นเดียวนะครับอันเนี้ย นะฮะก็เหมาะเลยนะครับเพราะว่าหน้ากว้างหกเมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ย ประมาณหกเมตรนะครับเหมาะ สำหรับการทำอาคารพาณิชย์หรือว่าร้านค้าเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวอย่างเงี้ยจะเหมาะมากเลยนะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปจากโดรนด้านบนกันนะครับว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมนั้นสวยงามแค่ไหนมีชุมชนแน่นแค่ไหนเหมาะสำหรับจะทำร้านค้าไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปจากโดรนกันเลยครับ ครับนะฮะตอนนี้เราเอาโดรนขึ้นสู่อากาศนะครับ เพื่อให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรวมจากด้านบนลงมานะครับ ซึ่งที่ของเราเนี่ยอยู่ในชุมชนวัดหนองจิกนะฮะมีโรงเรียนวัดหนองจิก แล้วก็อยู่ติดกับถนนเส้นอำเภอวัดสิงห์ไปยังอำเภอหนองมะโมงนะครับ เนื้อที่เนี่ยหนึ่งร้อยตารางวาหรือหนึ่งงานนะครับ หน้ากว้าง หก เมตร พอสำหรับสร้างอาคารพาณิชย์ หรือว่าสร้างร้านค้าได้เลยนะครับ บริเวณนี้ราคาไม่แพงนะครับแสนห้าหมื่นนะครับแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะที่ของเราเนี่ย ลักษณะตอนนี้จะเป็นป่าละเมาะอยู่นะครับ เพราะว่าฝนลงเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นป่าอยู่นะฮะหน้ากว้าง หก เมตร แล้วก็ยาวไปด้านหลังนะครับ ข้างๆก็จะเป็นชุมชนเป็นบ้านเรือนนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นบริเวณนี้จะเป็นชุมชนวัดหนองจิกนะครับ แล้วก็ติดกับถนนลาดยาง กว้างเป็น สิบ เมตรเลยนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ก็เชื่อมไปยังอำเภอวัดสิงห์ห่างจากอำเภอวัดสิงห์ก็ประมาณสัก หก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะนี่ฮะเราใช้โดรนบินวนดูสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ ถนนบริเวณนี้ก็มีรถวิ่งไปมาขวักไขว่นะครับ เหมาะสำหรับใครที่จะซื้อไว้สำหรับทำธุรกิจ หรือว่าซื้อไว้สำหรับการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ แปลงนี้เหมาะมากเลย แล้วก็ที่ใกล้ๆกันก็ถมแล้วนะครับ ถมเป็น สวยงามเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลย อันนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าที่ที่เห็นนะครับจะเป็นชุมชนวัดหนองจิกนะครับ ชุมชนค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็เป็นชุมชนเก่า ชุมชนโบราณที่ว่าอยู่อาศัยกันมานานนะฮะติดกับถนนที่เชื่อมไปยังอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมไปยังอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ไปยังอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็เชื่อมไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภอด่านช้างก็ได้นะครับนะฮะบริเวณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะเห็นภาพด้านบนแล้วใครสนใจนะครับ รีบตัดสินใจมาดูที่มาซื้อไว้ลงทุน หรือว่าซื้อไว้ทำธุรกิจนะครับ เหมาะมากเลยแปลงนี้กำลังพอเหมาะมือนะครับ ไม่แพงมากแล้วก็เนื้อที่เหมาะสำหรับการใช้ประโยชน์นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูนะรายละเอียดด้านล่างอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราจบจากคลิปด้านบนนะครับผม ครับเป็นไงครับเห็นคลิปจากโดรนแล้วสวยงามไหมครับ แล้วก็ชุมชนเนี่ยหนาแน่นเนาะแล้วก็มีโรงเรียนฮะโรงเรียนวัดหนองจิก แล้วก็วัดหนองจิกนี่อยู่ตรงข้ามที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำลักษณะเป็นทำเลค้าขายเนี่ยเหมาะมากนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ แล้วก็เส้นทางเนี่ยก็นะฮะกว้างนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังอำเภอหนองมะโมงจากอำเภอวัดสิงห์ไปนะครับ สะดวกสบายนะครับ ที่ของเราเนี่ยหน้ากว้าง หก เมตรนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำอาคารพาณิชย์ได้เลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้ก็ต่อรองลองมาคุยกันได้นะครับ แล้วก็เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาถ้วนนะครับ หรือ หนึ่ง งานนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ถ้าใครสนใจนะ ถ้าใครสนใจก็โทรมานัดดูที่นะครับ แล้วก็ขอให้นัดล่วงหน้าสักวันสองวันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาดูที่เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามมาดูคลิปสวยๆที่ดินทำเลดีๆของผมอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปหน้าเราจะพาไปดูที่สวยๆถูกๆราคาไม่แพงนะครับที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ ที่ของเรานั้นถูก และดี ตีธงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ